สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS ทำความรู้จักเข็มกลัดที่ระลึกร.10 ท่านอ้นทักษิณติดกลับไทย ก่อนหน้านี้หากใครสังเกตเห็นเข็มพระราชทานและเข็มที่ระลึกร.10 ที่ติดอยู่บนหน้าอกของท่านอ้น วัชระเรศวร วิวัชรวงศ์พระราชโอรสองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระวิชรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ที่กลับไทยเมื่อไม่กี่วันก่อนและล่าสุดอดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัตรก็ติดเข็มพระราชทานด้วยเช่นกันและใครบ้างที่สามารถติดเข็มกลัดนี้ได้ 1. ผู้มีสิทธิ์ประดับเข็มกลัดที่ระลึกตาสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ได้แก่ข้าราชการทหารนักเรียนในสังกัดกห.ทหารกองประจำการพนักงานราชการและลูกจ้างในสังกัดกห. 2. การประดับเข็มที่ระลึกตาสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ให้ประดับกับเครื่องแบบทหารได้ทุกชนิดยกเว้นเครื่องแบบฝึกและเครื่องแบบสนามโดยประดับที่หน้าอกเสื้อเบื้องขวาเหนือกระเป๋าและป้ายชื่อหากประดับเข็มที่ระลึกร่วมกับเข็มที่ระลึกงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 28 กรกฎาคม 2555 ให้ประดับเข็มที่ระลึกในระดับเดียวกันโดยอยู่ด้านขวาของเข็มที่ระลึกงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 28 กรกฎาคม 2555 และกรณีประดับร่วมกับอักษรพระปรามาภิไธยย่อ วปร.หรือกรณีประดับร่วมกับอักษรพระปรามาภิไธยย่อหรืออักษรพระนามาภิไธยย่อของหน่วยทหารรักษาพระองค์หรือหน่วยทหารในพระองค์ให้ประดับเข็มที่ระลึกไว้ด้านล่างของอักษรพระปรามาภิไธยย่อหรืออักษรพระนามาภิไธยย่อดังกล่าว ตามตัวอย่างภาพการประดับเข็มที่ระลึกแนบท้ายคำสั่งนี้ 3. ห้ามประดับเข็มที่ระลึกตาสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ไปในงานอวมงคลเช่นงานศพเป็นต้น อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ